สวัสดีครับพี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ทางลุงโภช มีกบกระโดด รุ่นใหม่มานำเสนอนะครับเผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เป็นกบกระโดดไซส์ สี่จุดห้า เซนนะครับเป็นทรงสามเหลี่ยม เอ่อตัวเบ็ดที่ใช้เป็นโอเนอร์ หนึ่ง โอ นะครับ มีเป็นกาดเอ็นนะครับ ถ่วงตะกั่วฟิวให้เรียบร้อยแล้วครับเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องไปพันเพิ่มนะครับพันไว้เก้ารอบ ด้านหลังก็จะเป็นทรงนี้ ด้านข้าง ท้อง ท้องก็จะเป็นสามเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมๆปากก็สามเหลี่ยม ครับเดี๋ยวชม action กันเลยนะครับ ดูกันเลยนะครับเป็นยังไง อันนี้ปั่นช้านะครับ เร็วขึ้นมาอีกนิดนะครับ ฉีดน้ำดีนะครับ ลองปั่นเร็วดูบ้างนะครับเป็นยังไงครับ ติดอะไรอ่ะ ปั่นเร็วก็จะเป็นแบบนี้ รอบ หกจุดสาม นะครับได้แค่นี้นะครับความเร็ว น้ำหนักดีนะครับ ช้าๆดูบ้างนะครับช้าๆช้าๆก็ยังสับดีนะครับ น้ำก็ยังฉีดดี ช้าๆนะครับ เร็วมาหน่อยนึง อ่ะอีกทีนึงขอเร็วอีกทีนึง โอเคขอบคุณมากครับ